ทำไง เงียบ เนี่ยสั่งดิ สั่งได้เลย นี่เหรอ เสียงดัง ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ หิว หิวไก่หิวไก่ ไปหา KFC กินดีกว่า ตรงไหนจะมีเปิดเนาะ KFC KFC ขี่รถดูบ้านดูเมือง หิวไก่หมูกระทะกินไม่ได้กิน KFC แล้วกัน ว้าว อ้าวมากับผัวอ้าวมีลูกแล้วด้วยอ้าวจบแล้ว <laughs> ผัวหรือน้อง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ประชาสงเคราะห์นะครับพอเรามาขี่รถเล่นนะ จะไปซื้อไก่กัน ประชาสงเคราะห์นี่ โควิดติดอันดับนะครับผม เยอะเยอะเหมือนกัน โอ้ยเจาะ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  เบรกนะครับอย่าชนตำรวจผมนะครับ ตำรวจเยอะด้วยนะวันนี้อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เต็มเลยอ่ะพี่หลวดออกตรวจตรา KFC เนี่ยพิซซ่ากินพิซซ่าไหม กินอ่ะ KFC ก็ได้ ไปซื้อที่บ้านแล้วกันใกล้ดี ได้ทรู ตรงฟู้ดแลนด์ เปิดปะวะ เปิดอะไรเนาะ ทาดาทาดาทาดาโอ้ ร้านรถก็เปิดกันนะ เปิดกัน คึกคัก เหมือนแถวนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เปิดกันแบบปกติมากอ่ะ ถ้าไม่ใส่แมสไม่บอกว่าเป็นโควิดนี่ก็ ไม่รู้นะแถวเนี้ยไม่มีร้านไหนปิดเลยเมื่อกี้เห็นร้าน กงยาดองเงี้ยนั่งกงยาดอง <laughs> แถวนี้เถื่อนจริงๆร้านอาหารกินไม่ได้แต่กงยาดองแม่งเลย <laughs> โอ้โหตลาด ห้วยขวาง ตลาดห้วยขวางตลาดห้วยขวางอะไรเนี่ย มังคุดเหรอมังคุดหรืออ้อย อุ้ยจะปุ๊บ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  มังคุดมังคุด3 โล 100โอ้ยไปไม่ได้ติด พี่นี่เขาจุ๋ยเหลือเกิน เขาจุ๋ยอะไรของเขาวะเนี่ยเราก็จะเบียดเขาก็จะไปตัดหน้าแท็กซี่ คลิกคลักคลิกคลัก เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย ยามาฮ่าอะไร SR เหรอ SR 400เหรอ ใช่เปล่า ไม่เท่ว่ะแนวนี้เขาเรียกแนวอะไรครับเนี่ย คลาสสิกเหรอ คาเฟ่หรืออะไรหรือ คลาสสิกแหละ อ่ะพี่หลวดอีกแล้ว พี่หลวดอีกแล้วพี่หลวดอีกแล้วว้าว อ่ะ <laughs> วุ่นวายดีจังแบบนี้ <laughs> วุ่นวายดีจังวุ่นวายดีจัง เอ้ยเจะเออเจะเออ จะมืดแล้ว โอ้ กินแรงนะเนี่ย <laughs> เหม็นเปรี้ยวเชียว ไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาวอังคารโอ้ยหลุม หลุม เมื่อไหร่จะทำโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ไฟแดงเหรอไฟอะไรเนี่ย อย่าตบอย่าตบพี่ มอไซค์มอไซค์เอง ชนกันแน่เลยน่าว่าแล้วอ๋อไม่ใช่ทำถนน โอ้แล้วพี่จะมาทำอะไรเวลานี้ เผลอมาทำตรงไฟแดงด้วย หลงนี่ทันไม่นะลงไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยว ลงมาแยกรามเดี๋ยวมัน เลี้ยวเข้าไปยาก โอ้ย ไปกวนตีนพนักงานไดทูเล่นเนี่ย มอไซค์มันเข้าได้ไหม ก็ต้องเข้าได้เลยเนาะ <laughs> หิวอ่ะผมหิวอ่ะ หิวไก่ อุ้ย มีเหรอ อุ้ย PX Max X Max อ๋อ อย่างหล่อ X Max สีเหลือง ชกโอลิน โอ้ อ้าว <laughs> ฝ่าไฟแดงเฉย <laughs> อ้าวไม่ไงบิดเด้งกระเด้งลอย โอ้ยเอาดิ แรงเว้ย โอ้ยแรงเว้ย โอ้ยแรงเว้ย ลูก80ปะเนี่ยโอ้โห บิดผิวอยู่ โอ้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดง 4 3 2 1ไปแล้วจ้า โอ้ยรถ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  หิวไก่หิวไก่ เออ ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหน ข้างฟุตแลนด์ มาปกติแต่รถยนต์เข้า มามอเตอร์ไซค์เข้าเนี่ยเข้าได้ป่าวะ มีไหมแบบวันนี้วันอังคารโปรอังคาร มีไหมอ่ะมีโปรอังคารไหมอ่ะ นี่เหรอตรงไหนอ่ะ อ๋อข้างหน้าอ้าวเสลยก็จะเข้าฟุตแลนด์ <laughs> ช่องบริการไดทูนี่เหรอ เปิดมั้ง เปิดมั้งทำไงอ่ะ ทำไง เงียบ เนี่ยสั่งดิ สั่งได้เลย สั่งแล้ว
เอาโปรวันอังคาร ลูกค้ารับอาหารเป็นเส้นไหนดีคะ
มีโปรวันอังคารไหมครับ
นี่ค่ะแต่ลูกค้าต้องรอไก่ประมาณ10-15 นาทีนะคะ
10 ถึง 15 นาที
ใช่ค่ะออเดอร์เยอะอะค่ะ
ได้ครับ
ค่ะเป็นไฟในเซ็ตสามารถ up size ได้นะคะหรือว่าเปลี่ยนเป็นมันบดทูน่าโคสลอได้ค่ะเพิ่ม10 บาท
ไม่เอาครับเอาปกติครับ
ค่ะ รายการเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ครับ
159 บาทชำระหน้าต่างที่หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม เออ มันคือเซตไหนเหรอ อ๋อไม่มีใช่ไหม หน้าต่างที่หนึ่ง นี่เหรอ
159
เสียงดัง
แบงค์ทอน41 บาทนะคะลูกค้าจะรอด้านหน้าร้านนะคะเสิร์ฟออเดอร์ให้
ไป ก็ได้เนี่ยง่ายๆเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาสั่งไก่ สั่งได้นะเพื่อนๆนี่ มาแบบไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องรอ10 ถึง 10-15 นาทีเลย เดี๋ยวผมรอไก่กันแล้วเพื่อนนะ ไปละเจอกันใหม่พีหน้านะวันนี้ก็มาสั่งไก่ให้ดูเล่นๆเยื่อๆ เดี๋ยวจอดรอนี้เลยกัน โอเค เจอกันใหม่พีหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย